ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนาะเราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่ที่เกาหลีเนาะเราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ เก็บได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่ <laughs> เก็บได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่นี่ค่ะ
ไม่ค่ะเนี่ยต้นสตรอเบอรี่นะคะอี
ใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
อีเนี่ยสตอค่ะ
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
เนี่ยลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูดูได้ค่ะ
ลูกเท่าหัวเด็กเลยนะคะลูกเท่าหัวลูกกอกอะค่ะ อ่า นี่นะคะเจออีกแล้วค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่อีกแล้วนะคะ
อุ้ย เร็วรีบแม่แม่
เก็บมาได้
อย่างนี้ได้ทำไม
นะเดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวกันนะคะ
เออเออเออ
คือเค้กตอแหล
จัดฉาก เออ
สตอของจริง
เออจัดฉาก จัดฉาก
พอเห็นเซญ่าถือกล้องมาชิดอะ
เก็บมาได้พอดีเลยค่ะ
โอ้ย
เออ เออ วางที่พื้นนะพอกูเดินมาปุ๊บหยิบขึ้นมา อุ้ยเก็บสตรอเบอรี่ได้เนาะอะไรอย่างงี้ นี่เราก็อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งไหนล่ะ
รู้เขาคงคงไม่ได้อยู่ที่ไร่แตงกุ้งแตงกวา
ไม่ไม่ ไม่อยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ละไหนล่ะสตรอเบอรี่
นี่เนี่ยเก็บ
มาได้
คือ
บอกพี่เป็นเรื่องนี้แหละแถวนี้แหละ
คือ คืออันนี้นะคะ ดูนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไร่ผักกาด
เออนู่นก็มี
ตรงนี้เป็นไร่ผักกาดหอมนะคะ ตรงนี้เป็นไร่ผักกาดหอมนะคะ แล้วสตรอสตรอเบอรี่อันนี้เขาซื้อที่ตลาดมาให้เรากินนะคะ
โอเค
แล้วก็จกตาว่าเป็นไร่สตรอเบอรี่
ปรากฏเจ้าของเป็นคนไทยเป็นคนไทย
<laughs> นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเราสามารถเข้ามาเก็บสตรอเบอรี่นี้ได้ตื่นเต้นมากเลย
รู้เรื่อง
คนละหนึ่งลูก
จริงเหรอ
เยอะมากเลยอ่ะ
เขาบอกให้เก็บแค่คนละหนึ่งลูกเหรอ
อืมเขาให้เก็บแค่แค่คนละลูกเพราะว่าอันนี้ไงเขาเก็บมาให้เรากินแล้ว
ปีหน้าไม่ต้องให้เข้าแล้วนะคะ
อ๋อ
นะคะ ให้เราเด็ดได้คนละหนึ่งลูก เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไหนทานได้หรือยัง
อืม
ถ้าเราเด็ดไปแล้วมันเสีย หรือว่าบางคนเด็ดโอ้โหบุฟเฟ่นั่นนู่นนี่เป็นสิบสิบร้อยร้อยลูกก็เจ๋ง เจเล้งนะคะ ก็มาเสียงเอาออฟฟี่มีอะไรจะพูดไหมคะ
ค่ะสตอค่ะมาเจอเพื่อนเหมือนกัน
ค่ะเก็บสตอไปผัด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 หมูผัดกุ้ง
เอออีดอกนั่นมันจะตอบ้านกู
กินกันนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เจอกันนะคะโอเคนะคะสบายใจแจ๊
ดูสิไม่เจอไปเจอที่นี่ไทยจุ๊บจี้ไทยแช่ค่ะ
ไปค่ะ
มึงอ่ะก็แอบเอาอันเนี้ยแล้ว